โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านกันด้วยครับผม ตอนนี้กับรายการ A B M tv อยู่ผมก็เช่นเคย ตอนนี้เราอยู่เกม เซเว่น Deadly Sin กับการเปิดตู้ป๋าเมอร์ลินรอบสุดท้าย สามร้อย เพชรสุดท้าย หวังว่าป๋าน่าจะขึ้นอีกสักขั้นหนึ่งแล้วให้มันเก่งขึ้นนะนะ หวังว่ามันจะทำได้นะ แต่ก็จริงๆในตู้นี้ก็มีหลายตัวที่อยากได้นะ เช่น อาเธอร์ พูดขีดเทพศูนย์ อืม แล้วก็ เมอร์ลินแดง เฮล ประมาณนี้ <sighs> หวังว่าจะออกนะ มาโลแรก กดสิบโลนั่นแหละ รีบรีบมารีบรีบไปแบบพันด่วนแบบควิกลี่ โอ้โห เกลือ ศพแรกผ่านไป เฮ้ย สอง เกลือ อ๋อ ขอโทษ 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 จริงๆ เจ๊ เจ๊ตันแล้วนะผม อ๋อ ยังไม่ตันเวลสอง โอเค นึกว่าตันแล้วตกใจหมด เคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์แบบจัดเต็มด้วย มาครับ เคาน์เตอร์ยังไงก็ได้ เฮ้ย นัดล่างแสงออกเว้ยเฮ้ย มัน มันไม่ใช่ร่างแสงที่โรร่างจอมมาร สองตัวเลยเหรอ หนึ่ง ตัวที่สองครับ สาม สี่ดิ เกาเทอร์ครับ โอเค เกาเทอร์แดงชวิง เกาเทอร์อยากได้มาแล้วหนึ่งตัว มา เกาเทอร์นี้ใช้ได้นะ ใน ในกวาดล้างนี่สุดยอด ใช้ดีดี เฮ้ย เฮล มันต้องอย่างนี้ โอเค มาสองแล้ว กิ่งไม้แห่งสัจธรรมสคริปต์ สี่แล้วครับผม ออกครับ ดาบหักครึ่งหนึ่ง ไม่มีแสง ไม่มีหือ ไม่มีอือเกลือ ผ่านมาครึ่งทางครับ ห้ารอบสุดท้าย หนึ่ง ดาบหัก ไม่มีแสง ไม่มีพระอาทิตย์ ไม่มีอะไร สองครับ ดาบฟ้า เอ้ย ตากระพริบ โอเค หนึ่งตัว หนึ่งตัวเท่านั้น ขอแค่ตัวเดียวพอ please ตัวเดียว ออกอะไรเอ่ย สองตัวครับ ตัวที่สามกับตัวที่สี่ ออกมาออกเป็นป๋า ขอป๋า เจสวย เจ
大丈夫でしょう。
ออกมาเป็นป๋า เกาเทอร์ตัวที่สอง ก็ก็อยากได้จริงแหละ แต่แบบ อืม ถือว่าเป็นการทิ้งทวนที่ดีอยู่ ใช้ได้ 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 เฮ้ย สามรอบสุดท้าย อืม เกลือ สองรอบสุดท้าย และท้ายสุด พอไม่มีเพชรเปิดแล้ว ดาบหัก ตากระพริบ กายร่างครึ่งหนึ่ง โอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห กิ้งเป็นลูกหมาเลย รอบสุดท้าย และท้ายสุด ป๋าขอร้อง ป๋าออกหน่อย ผมทุ่มเททุกอย่างเพื่อป๋าแล้ว ป๋าออกให้ผมหน่อยสุดท้าย <laughs> ไม่ไหวแล้ว หมดแล้ว หมดเกลี้ยงคอก หมดก๊อกจริงๆ ป๋า ขอร้องละ ป๋าออกให้ผมหน่อย ป๋า please ไม่ออก ตัวที่ห้า ห้าหรือสี่ สี่ ออกครับ เมอร์ลินแดงใช่ไหม
魔力
ก็ยังไม่ใช่อ่ะ
みなぎって
ขาดเมอร์ลินแดง ขาดหลายตัวเลย
私の動きを見切ったつもり。
เอ้ย เกลือ มาดูกันว่ารางวัลที่พอลุ้นได้เป็นอะไร ที่ขาดเหรอ เมอร์ลินแดงยังไงล่ะ มีเมอร์ลินแดงไหมเนี่ย มีเมอร์ลินแดง ขาดเมอร์ลินแดงครับ ขาดเมอร์ลินแดง ขาดผู้กดขี่ แล้วขาดป๋า สามตัวออก กากเลือดพุ่งไหลไปโลหิต โอ้ชีวิต รู้สึกกุ้มใจว่ะ ตอนออกนี่ออกทีๆเลยนะ แต่ก็ได้หลายตัวอยู่แต่ พี่ออกถี่ไปไหมอะ เฮล ในสุดก็ได้เฮลมา อืม ติ้งเพิ่มไปถึงเวลสี่กันเลยทีเดียวเชียว อ่า แล้วก็เจเสือดาว เวลหกตันแล้ว เจมตันแล้ว damage หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหน่วยพลัง เออ อยากได้ป๋าโว้ย เออ ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ ถ้าคลิปไม่ใช่ลืมกดแชร์ ชอบมากเลยอย่าลืมกด subscribe ผมด้วย ทีนี้ก็ได้แต่ภาวนาบนบานศาลกล่าวกับ อืม อีกสองล้าน ที่จำนวนคงเหลืออีกมหาศาล จริงๆได้สักห้าร้อยเพชร สามร้อยเพชรนี่ก็บุญหัวแล้วนะ แต่ยังไม่ออกสักอันเลย ออกมากสุดก็สิบเพชร ชีวิต เอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ